พ้องข้าได้น้อมตกแต่งเต้ามาเครื่องกิยาบูชาสิสวงสีสรรเสริญ ยอละยกยองฮ้องเป่าว่าอัญเชิญ ทูลละท่อนละถวยเทินเตินเจ้าสักการะ ผลผลาหมากไม้มีม่วงมันได้จัดแต่งแป้งสรรบุปผาสาทมาลา หอมหุงเห่าหินละหอมละห้อยมา อารตีบูชา อัคคนีพลีกรรม ข้านำน้อมนมเนยได้มาเพียงพร้อมโมทกาลาดูขนมหวาน ว่าได้ฤกษ์เบิกดิถีว่าดีงาม อุตตมะแม่นยามถืกราศีสิพีกรรม ยันนกรรมกระทำแบบโบราณ มวลหมู่ภักษาหารอุดมดีบริบูรณ์ ไอละอองควันกุ้มกำยานหอมบ่มีสูญ ให้มาค้ำมาคูณหนุนนำบารมี สถิตที่บัลลังก์